สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 560 นะครับมีภาพสวยๆ25 รายการมานำเสนอนะครับ23 รายการแรกก็องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ2รายการ24 กับ 25 เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับก็นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปนะครับไลน์ชื่อหมูนะครับ 0939652361 เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ID ไลน์นะครับ MOORAM 2นะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับเริ่มรายการที่ 1 ของ EP ที่ 560 เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับของ 560 นะครับ เป็นผ้าสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ รายการที่ 2 ครับก็เป็นพระสมเด็จนะครับ ก็เนื้อหาพิมพ์ทรงเก่านะครับ มีกระเทาะข้างนะครับกระเทาะมุมนะครับนี่นะครับมุมนี้นะครับ เป็นรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 3 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่านะครับ มีคราบกุนะครับพระนี้มีคราบกุนะครับเป็นรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 4 ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตนะครับพระนี้มีลักบางๆนะครับมีลักติดบางๆนะครับเป็นรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 5 เป็นพระยืนนะครับ เป็นยืนพิมพ์โบราณดีนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อดินนะครับพระนี้เป็นเนื้อดินนะครับแต่เนื้อหาดีนะแต่ผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่ 5 นะ เดี๋ยวผมดูว่าเป็นเนื้ออะไรแน่นะครับ ดูเลยนะครับเป็นเนื้อดินนะครับพิมพ์ทรงสวยงามนะครับ ยืนแบบนี้เลยนะ ไม่ทราบที่นะครับรายการที่ 5 รายการที่ 6 เป็นผ้าเนื้อดินเหมือนกันนะครับเป็นพิมพ์ยืนนะครับ ตัดโบราณนะครับเป็นพิมพ์ยืนสั่นนะครับแต่อันนี้เป็น ค่อนข้างเนื้อหนานะครับ ออกจะว่า สีออกเทาๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีจานหลังเป็นเมจินะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นรายการที่ 6 นะครับ รายการที่7เป็นหนุมานนะครับเนื้อผงลงบอลทองลงชาตินะครับมีฝังตะกรุดที่ก้นนะครับเป็นเนื้อผงนะครับไม่ทราบที่นะครับ อันนี้ไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่7รายการที่8เป็นพระเนื้อดินนะครับพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ เนื้อหาค่อนข้างจัดนะครับมีลัก น้ำเกี้ยงนะครับ มีกระเทาะมุมนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์แบบนี้ก็ต้องตีเป็น สายพิจิตรนะครับวัดบางคลานนะครับ รายการที่8นะครับ รายการที่9ก็สายพิจิตรนะครับ เป็นพระปฏิโมกข์นะครับหลวงปู่โง่นนะครับ นี่นะครับปี28นะครับ มีอุดก้นแบบนี้นะครับรูปหล่อหลวงปู่โง่นนะครับปี28นะครับ รายการที่10เป็นพระปิดตาสายกาญจนบุรีนะครับพิมพ์ทรงคล้ายๆหลวงปู่ยิ้มนะครับนี่ เนื้อหาค่อนข้างดีนะครับแต่จะถึงยุคไหนนี่ผมไม่ทราบนะครับมีลงรักนะครับ เป็นรายการที่10ครับ รายการที่11เป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเขียนฉายาด้านหน้าแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับเหรียญนี้นะครับนี่ ปี2500นะครับ นี่นะครับครูไพโรจน์นี่น่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับบางทีฉายาผมจำไม่ค่อยได้คุ้นๆนะ เลยบอกไว้เฉยๆนะครับเป็นรายการที่11รายการที่12เป็นเหรียญหล่อชินราชนะครับ พิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ เหรียญหล่อเนื้อโลหะ ทองเหลืองผสมนะครับนี่ เนื้อโลหะนะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับชัดเจนนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ รายการที่12รายการที่13เป็นพระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ บางคลานนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับนี่รายการที่13นะครับ นั่งจิ้มลิ้มเลยนะครับ รายการที่14ก็เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับแต่นี่เนื้อหาจะเข้มข้นกว่าองค์เมื่อกี้นิดนึงนะครับมีคราบแดงๆ ติดอยู่นะครับมีเหลืองมีแดงนะครับ เป็นพระเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับรายการที่14นะครับ รายการที่15เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินสีดำแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์นางนะครับหลังยันแบบนี้เขาเรียกกันเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับ รายการที่15นะครับ นางหลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่16เป็นรูปถ่ายนะครับด้านหลังมีตะกรุดแบบนี้ แล้วก็เลี่ยมมาแบบนี้เป็นหลวงพ่อมุมนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อมุมนะครับเขามีเชือก ห้อยมาแบบนี้ด้วยเลยนะครับผมก็ไปแบบนี้เลย การที่16นะครับ รายการที่17เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเหรียญหยดน้ำปี22นะครับหลานอาจารย์ทิมนะครับ เป็นทองแดงนะครับเหรียญทองแดงนะครับรายการที่17นะครับ รายการที่18แกะจากกระดูกสัตว์นะครับ เป็นกระดูกอะไรนี่ผมดูเป็นพิมพ์ปิดตานะครับ กระดูกหรือเขาอะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่18นะครับ ผมว่าพิมพ์ก็แปลกดีนะครับนี่ รายการที่19ผมดูว่าเป็นผ้าขุนแผนนะครับมีกุมารนอนข้างล่างนะครับมีตะกรุดฝัง2ดอกนะครับนี่ผมดูนะครับนี่ มีตะกรุดฝังที่ก้น2ดอกนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อดำนะครับเป็นเนื้อผงออกดำนะครับด้านหลังมี เป็นยันแบบนี้นะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเผื่อท่านใดรู้จักนะครับ เป็นเนื้อดินผสมใบลานนะครับ หรือว่าเนื้อดินลงรักนะครับเดี๋ยวดูให้อีกทีนะครับรายการที่19ผมดูว่าเหมือนเป็นเนื้อผงผสมลงรักนะครับ เขาลงรักบางๆเป็นสีดำนะครับเป็นเนื้อผงนะครับดูแล้วเป็นเนื้อผงนะครับไม่ใช่ดินแน่ นี่นะครับรายการที่19รายการที่20เป็นรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยพร้อมเลี่ยมพลาสติกนะครับ เลี่ยมแบบนี้มาเลยนะครับรายการที่20นะครับ รายการที่21เป็นพระเจ้าสัวนะครับ เป็นเนื้อคล้ายๆผงยานะครับ ลงทองนะครับ เป็นเนื้อผงยานะครับรายการที่21นะครับ รายการที่22เป็นพระขุนแผนเคลือบนะครับ ก็ต้องเป็นสายอยุธยานะครับอันนี้นะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเป็นเคลือบนะครับเคลือบสังคโลกนะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับอันนี้เนื้อดินนะครับน่าจะเป็นหลวงพ่ออั้นนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ ไม่แตกไม่ชำรุดนะครับรายการที่22รายการที่23เป็นหลวงปู่ทวดแต่อันนี้ชำรุดบนนะครับ น่าจะทำร่วงนะครับเป็นเนื้อเมฆพัดนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อเมฆพัดนะครับ เป็นพิมพ์เตารีดนะครับ นี่นะครับแต่ด้านบนนะครับบินไปนะครับ แต่ยังเหลือหน้าตาอย่างนี้อยู่นะครับครบ23รายการนี้องค์ละ200บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่24เป็นตัวต่อนะครับแกะจากไม้นะครับไม้ หัวถึงหางนะครับอยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆเลยนะครับ เกินนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ประมาณ4เซนนะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับอันโดยประมาณนะครับ เป็นเนื้อไม้แกะลงทองนะครับ เป็นตัวต่อนะครับแกะเป็นตัวต่อนะครับ นี่นะครับความยาวอยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างอยู่ที่ เอาส่วนที่หนาที่สุดนะครับประมาณเซนครึ่งนะครับเกือบ2เซนนะครับ นี่เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นเนื้อไม้แกะนะครับเป็นที่ไหนผมไม่ทราบนะครับ ลงทองนะครับตัวต่อนะครับตัวต่อเป็นเครื่องรางนะครับ รายการที่25ก็เป็นเครื่องรางนะครับ เป็นหนังเสือนะครับด้านหลังมีจานมียันแบบนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับ ขนเสือก็มีหลุดๆไปบ้างนะครับเป็นหนังตรงไหนของเสือนี่ผมไม่ทราบนะครับ นี่นะครับนี่ก็เอาที่300บาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับ ครบ25รายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ